เสมาแล้ว
แล้วก็
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมากินซูชิ
เออ วันนี้มีปลาเก๋าไหมคะ
นะคะทุกคน
ปลาเก๋าผัดชาหนึ่งค่ะ
สายพานแต่เราไม่เคยกินของจริง เคยเห็นแต่ร้าน <laughs> ไปเล่นกันเลย
แล้ววันนี้มีทอดมันไหมคะทอดมัน เอาทอดมันกุ้งค่ะ
ไปกันเลย
ทอดมันกุ้งหนึ่ง
มันก็แอบมีตู้คีบนะ
อ้าวทอดมันปลาเอาได้ค่ะทอดทอดมันปลาหนึ่ง
<laughs> พี่อยากนั่งข้างบนสุด
อ้าวเหรอคะแล้วแล้วอย่างนี้คิดยังไงคะ
อยากรู้จังเลยว่าข้างบนสุดมันเป็นอะไร
ถ้าสมมติแมแมงดาเป็นตัวค่ะยำแมงดายำยำไข่แมงดาเป็นตัวเท่าไหร่อะคะ
โอ้
ได้จ้ะ
เข้าไม่ได้ เลือกก่อนจะนั่งตรงไหน ตรงนี้
เนี่ย
ค่ะจ้า โอ้ เหรอคะ ได้ได้หนูหนูสั่งไว้แค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิบเอ็ดโมง เดี๋ยวเดี๋ยวถามเพื่อนก่อนเดี๋ยวถามญาติถามพี่น้องก่อนแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวหนูค่อยสั่งก็ได้ค่ะถ้าสมมติจะเอาได้เดี๋ยวหนูสั่ง สิบเอ็ดโมงนะคะอาหารสั่งไว้แล้วอะค่ะ นิดค่ะ จ้าค่ะสวัสดีค่ะ
เอ็ดโมงไม่ทันหรอกกว่าจะแวะรับอาจิตอาจิตเขาพร้อมหรือยัง
ไม่ไม่หน่อยเขาไปรับเอง
อ๋อหน่อยไปรับเอง
เราเออเราแยกไป อ่ะ บ้านนู้นพร้อมยัง
ยังกับตันอาบน้ำอยู่
เออโอเค ได้แหละ ตามนั้นแต่ตันไปแต่งหน้าไม่เป็นไรไม่นาน แต่ไปสั่งเพิ่มมาเองสั่งไว้แค่แบบแค่กินก่อน
สั่งอะไรบ้างอ่ะ
แม่หนูหิวข้าวแล้ว
ก็มี ปลาไปปลากระพงน้ำปลา แกงส้ม
ข้าสั่งข้าออเดอร์นี่ไปนะปลากระพงนึ่งมะนาวเห็นเปล่า
ไม่เห็น
ว่าข้าอยากกินปลากระพงนึ่งมะนาว
อ้าวเหรอเอางั้นก็เป็นนึ่งมะนาวหนึ่งน้ำปลาหนึ่งไหม
เออ
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่
เยสซ่า
อืม
เราสั่งปลาไปกี่ตัว
เมื่อกี้ปะอย่างไปอย่างละตัวเฮ้ยฮัลโหลจ้าที่เมื่อกี้นิดโทรมาค่ะเออปลากระพงอะค่ะเปลี่ยนเป็นนึ่งนึ่งมะนาวหนึ่งแล้วก็ทอดราดน้ำปลาหนึ่งค่ะ ค่ะ เอาปูค่ะปู ได้ค่ะจ้า
อ้าวสั่งตัว
ค่ะค่ะ ครั้งที่แล้วหอยนางรมไง
ข้าเป็นข้าไม่เคยกินอยู่แล้วออส่วน
นี่
ข้ากินไม่ไม่ข้ากินไม่เป็นข้าหยืนข้าหยืนคอข้า
อันนี้เด็กๆไง
อืมเอาเดี๋ยวข้าติดรถแก้วไปเดี๋ยวเองเอาแม่ไป
ปกติมันจะเป็นทะเล เออ
แล้วเอารถจอดไว้นี่นะ
เอาตกลงเขาเขาเอารถไปเองไหมหรือไงหรือไปกับข้า
ถามเขาเขาบอกเขาเอารถไปเอง
เออเดี๋ยวขับตามกันไปหรือแก้วบอกทางเขาก็ได้
อืม เนี่ยเขากำลังให้กู้ภัยมาจับตัวเฮ่ที่หมู่บ้าน
จบจับโจรแล้ว
คุณวรนุช
อ๋อ
วรนุช
นึกว่าโจรอะไร
ป่าวรนุชวันนั้นน่ะหมามันไล่นะอู้ขำนะมันวิ่ง
เหรอ เหรอ
วิ่งลงทะเลสาบไปเลย
อืม หน่อยเขาไม่รับยายจีเดี๋ยวข้าเอาแม่ไป
อ๋อ เออ
แล้วก็นู้นพอที่ซ้อมไม่แต่งหน้าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
รอกับตัน
ตอนอาบน้ำไม่นานนะผู้ชาย หรือว่านานวะ
ไปรอบ้านนู้น ไม่รู้เพราะว่า เออ อุ๊ยเอาตูด
หนูกำลังอัดคลิปอยู่ค่ะคุณโต
ฮะ
หนูอัดคลิปอยู่
อัดคลิปเอาเหรออัดคลิปอะไรเนี่ยป้าแก้วเห็นเรื่องอะไรอยู่อะ
อัดคลิปลง YouTube
ลองยูทูบ
เนี่ยเขาเรียกว่าวางได้ ว้าว
ของทำไมแผ่นบางมันจะหมดจะหมดไม่เห็นหมดสักที ต่ออีกแล้ว
มาม่าอยู่ไหนอะ
ตามไปเองใช่เปล่า เดี๋ยวตามกันไป เออเดี๋ยวไปแล้วเรียก
ทุก ทุกคนเดี๋ยวเรามานะ
ตอนแม่ขอผ้าอนามัยหน่อยสิเอาแผ่นแผ่นเล็กอะ
โอ้โอ กลับมาแล้วค่ะทุกคน
สาขาบางแสน ศูนย์หกสอง หกสามแปดแปดแปดสี่สี่เดนทัลเลิฟ
กินอะไรต่อดีกินข้าว
สาขาอ่าวอุดม ศูนย์สามแปด สามห้าหนึ่ง ห้าเก้าแปด
จะกินจนกว่าจะอิ่ม
ประเพณีทั้งหลายย่อมมีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของแต่ละคน เรามีประเพณีของชาติไทยเป็นสมบัติ เราควรจะยินดีอย่างยิ่ง และช่วยกันส่งเสริมรักษาไว้เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
เค้กม้วนนี่มันยูโรต่างหากล่ะค่ะ ชิคชิคเปิด โอ้โอ แตงโม แตงโม พี่เรียกเขาว่าแตงโมมูมาตลอดเลย แตงโมต่างหากแล้ว <laughs> โตกาโบกา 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 พอแล้ว เต้าหู้ เต้าหู้ ทุกคนถ้าเรากินอาหารนี้เสร็จแล้วเราจะไปสุ่มกระชับปอง งงละสิกระชับปองอะไร กระชับปองตะเกียบต่างหากเล่า <coughs> อุ้ยเป็นไฟ เอานี่เอาวางไว้นี่เอาวางไว้ตรง ปกติพี่ใช้มือตลอดเลยกินเฟรนช์ฟราย
เพราะเดี๋ยวยายนั่งหน้า นอนอีกแล้ว นอนอยู่บ้านเหรอมั้ง
ได้
ได้ป่ะนอนอยู่บ้านได้ป่ะ
ฉันเจ็บนะคะคุณเจนนี่ กิน แตงโม
มายืนนี่นั่งไง เดี๋ยวพี่ซอนนั่งอีกคนนึงอีก
หนูจะนั่งตักหมาม้า
เอา อาจารย์ไปไหนอะไปยังไงอะ แล้ว ยังไงอะ พ่อจะไปกับแล้วนี่จะไปกับพ่อพ่อเอารถไปใช่เหรอ
อืมอร่อยอร่อย
เหรอ
ถึงเวลากินแล้ว
ไอ้ซอเสร็จแล้ว
ไป เห็นไปด้วยค่ะไปด้วยไปด้วยไปด้วย นี่ไง ปิด เจ้านี้ต่างหากเรา คลิกเพื่อหมุน แมวขาว อืมอยากได้กระต่ายขาว
Good Waves เก้าสิบสาม เอฟ เอ็ม
เอ๊ะ เนี่ย
เดี๋ยวยายนั่งเดี๋ยวยายนั่งแต่ที่ลูกรีบลุกก่อนดิลูกเออแบ่งกันนั่ง เดี๋ยวยายนั่งน่ะ
แม่พี่ปากเหม็นมาก
โอ้ย
รถพี่เอิญไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่มีแต่มอไซค์ใครก็ไม่รู้
เอาวันนี้ของ
ไปอ่ะมีสองสาว
ยังเลย
ไปยัง
ได้บึ้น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 อยู่ ไปแล้ว
ใครอะน้องเบียร์กับเพื่อน
ไม่ใช่บ้านนี้
ไปเล่นน้ำนั่งร้านบ้านแก๊ปแก๊ปอะเขาชอบ ไปเล่นน้ำกัน
แล้ววันที่สิบหกคือพี่เด็กมาเล่นกับหนูใช่ไหม
เด็ด พี่เดย์เขาก็วันที่วันเนี้ยเขาไปเล่นเพราะว่าเขาไป พี่เขาขายของ แล้วเดี๋ยวแม่เขาก็จะ